เนาวรัตน์สุดห่วงสรพงศ์ไทด์เผยพบที่ลำไส้ก่อนเป็นมะเร็งสมอง ซูบผอมความจำเปลี่ยนนางเอกคู่ขวัญ จิ๊กเนาวรัตน์หลังทราบข่าวการป่วยของพระเอกคู่ขวัญในตำนานกำลังต่อสู้โรคมะเร็งสมองร่างกายผอมลงเจ็ดกิโลขณะกำลังรักษาอาการป่วยยอมรับตกใจเพราะสนิทสนมกับพี่เอกสรพงษ์เล่นหนังกันมาเป็นร้อยเรื่องจนเป็นคู่ขวัญกันเนาวรัตน์สรพงษ์เพิ่งทราบว่าแกเป็นมะเร็งห่วงมากๆถ้าวันนี้เรารู้ว่าแกเป็นขอให้แกหายวันหายคืนขอให้พระคุ้มครองแกไม่ติดต่อกับใครเลยรู้แล้วก็เป็นห่วงสุดๆเลยด้านไทด์ เอกพันธ์บอกว่าเกิดมาได้เพราะอาเอกเพราะเป็นคนผลักดันกันในยุคสมัยก่อนจนตนเองและบินเป็นพระเอกอันดับต้นๆสมัยนั้นตกใจอาเอกผอมลงไปพอสมควรได้เดินทางไปเยี่ยมทราบว่าจะจำไม่ค่อยได้ต้องใช้เวลานึกถึงเรื่องในอดีตยังเดินได้หัวเราะได้เรื่องเงินน่าจะยังพอมีขอทุกคนส่งกำลังใจให้หายป่วยด้วยทราบมาก่อนแล้วว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีอาเอกเป็นมะเร็งลำไส้มาก่อนแล้วผ่าตัดหายดีแล้วจนมาทราบอีกทีตอนนี้เป็นมะเร็งสมองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ